เกิดมานั่งอยู่บนกองเงินกองทอง ย่างไปทั้งด้านลงท่านเด้อคุณแม่ก็ได้คุณพ่อก็ดีเออไปกินข้าวกินปลาทั้งด้านลงท่านเจ้ากันไปใส่บริการให้ลูกให้หลานแน่เออลูกหลานเห็นเอ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ย่างเอา เอ่อ คือของเฮานี่ไปบันทึกการไปแปลว่าฟังไปบนสวรรค์ ตั้งแต่มือ ออกไป ประชาสัมพันธ์บอกข่าวเพิ่นยังนั่งไป ผู้ฝ่ายเพิ่น นั่งไปบอกไปออกปากอยู่เด้ ไปบอกปากอาจารย์ที่ว่าไปบอกเอง นั่งไปโบสถ์ ไปได้นั่นน่ะผู้ฝ่ายเพิ่น ผู้ฝ่ายเพิ่น เขาไปอธิษฐานเบิ่งอยู่ในโบสถ์ เห็นอยู่หั่นอยู่ในโบสถ์เบิ่งทางเด้อผู้ใดมีโชคมีชัยก็ได้ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่สิบแปดอาตมาจำได้ อาจารย์ที่ว่าเป็นว่าจักผู้ใดเป็นผู้บอกว่า
อ๋อ
เออ สำหรับผ้าไตรที่มีผ้ารองรับอยู่หันสองผ้า ผู้ขาผู้ลูกที่เป็นนั่นละ เขาก็อธิษฐานแล้วก็ว่างใส่พระผ้าผู้ขาขอถวายผ้าไตรชุดนี้ ให้แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้นในครอบครัวเรือนว่าซั่น ปรารถนาเอาเพราะว่าผู้ใดมีโอกาสได้ถวายผ้าไตรจีวร เพิ่นว่าเกิดชาติหน้าเป็นมหาเศรษฐี คือผู้ถวายผู้แรกคือแม่วิสาขา เพิ่นถวายผ้า อาบน้ำแล้วก็เป็นถวายผ้ากฐินพร้อมให้กับแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นมาเพิ่นก็ได้เป็นมหาเศรษฐี คือแม่วิสาขามหาอุบาสิกา คนแรกที่ได้ถวายเข้าไปลูกไปหลานเพิ่นมีโอกาสจังซี่เข้าไปได้ เพิ่นก็ได้มี ศรัทธาเกิดขึ้นให้นำผ้าไม้เฮาได้นำไปเพื่อถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือองค์พระประธาน อยู่ในใจกลางอุโบสถ แล้วก็เมื่อแรกมันก็ร่วมกันสวดพุทธภิเษกก็ขึ้นสอดแจ้งนำกัน
โอ้ตำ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 อ่ะ
มันดี เลยพอมาต่อ แล้วอธิษฐานเนี่ยของล่าง อ่านเป็น
ป้าก็ได้ค่ะ
<laughs>
สำหรับ เจ้าภาพโรงทานตอนนี้ เพิ่นลงไว้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบแล้ว โรงทานทั้งตำบลโนนกุ่มกสิมาคือกันโรงทานเจ้าจีเจ้าเก่าเพิ่นว่า มาอีหยังหนึ่งเพิ่นว่าประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองเด้อ หลวงตาเพิ่นว่าเอาไป หมู่บ้านเพิ่นก็มาแจ้ง อาตมาก็ยังนำโดยตัวเองมาแจ้งเพิ่น มาบอกเพิ่น นำทีมโดยญาติโยม ญาติโยมที่ร่วมกันนนกลุ่มเพิ่นนำทีมหมู่คณะมา
อืม
แล้วก็คณะต่างๆเดี๋ยวอาจารย์ที่ม่อนมากเลยอาจารย์ม่อนผู้อ่านไล่มา
เฮาเราบ่ได้ปูบูชาผ้านี่เนาะ เฮาบ่ได้บูชาผ้านี่มาอันนี้นำเพิ่นบ่
เออเพราะว่าสายตามันยังหน่อยยังลงภูขาสายตามันเสียแล้วคือว่านั่นล่ะ หรือว่า ทางของผู้พอผู้บ้านที่อ่านเองได้บ่เป็นหยัง
พุ่นพุ่น พุ่นพุ่นลูกใหญ่ๆพุ่นไปติดพุ่นซะก่อนเอาไปใส่พุ่นซะก่อนจังมาบูชาทั้งพี่
ถือว่าอ่านซอยกันประชาสัมพันธ์ซอยกัน
ฮะ บ่ นี่ละติดลูกเดียวนี่ละ
สำหรับ ญาติโยมที่เดินทางมาถ้าหากว่า บ่ท่านได้กินข้าวกินปลาก็ย่างไปเบิ่งทางด้านโรงทานเด้อโรงทานตอนนี้เพิ่นมาเปิดหลายโรงแล้ว
เจ้าก็ได้หลายแล้วก็ได้แผ่นเดียว
รอแต่ว่าผู้ที่ใช้บริการ
หรือทางล่างก็มีหม่องติดอยู่บ่
ญาติโยมมาจากภารกิจต่างๆที่เดินทางมาหอดมาถึงก็เรียนเชิญเจริญพร ย่างเลือกดูเลือกกินเลือกหาเอา ตาม กำลังเฮาเอาตามของมันเฮาว่าซั่นครับ แต่ว่าถ้าผู้มีโรคมีไข้มีหวัดมีไอไข้หนาวมันก็บ่แนวใดของแสลงเฮาก็จะบ่กิน บ่เป็นหยังมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นว่าตั้งใจมาคักๆเพื่อที่ให้พี่ให้น้องได้อิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่อยู่ทางด้านเสาตก เข้าประตูโค้งด้านที่เสาตกเข้ามาปุ๊บ หมวกหัวมือไปรับ บริการ จากผู้เพิ่นมีศรัทธาใจบุญทั้งหลาย เพิ่นนำลงมาเพราะว่าโรงทานนี่ก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลที่บ่แม่นว่าเฮาจะมาเกิดเด้เกิดแต่สมัยพุ่นล่ะตั้งแต่ข้าวยุคพระเวสสันดรเพิ่นให้ทานจัดเป็นโรงทานไว้ที่แก่เมืองแจกจ่าย ตั้งหกโลกแต่ละมื้อแต่ละมื้อแจกจ่ายทุกมื้อทุกมื้อ บาดนี้ เฮาผู้ลูกผู้หลานก็มาคิดเห็นว่านี่จะกระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเพิ่นสิตรัสรู้
เอามันคือบ่ติด
เป็นพระโพธิญาณนี่เพิ่นก็ต้องมีการให้ทาน
บ่ติดบ่ครับ
ตัวใดก็บ่สำคัญต่อการให้ทานว่า
เออ ไอ้ สำลีอยู่ถ้วยนี่กับมือแปะนี่ก็ได้
เพิ่นก็เลยพากันมาเฮ็ดเป็นโรงทานจัดเป็นโรงทานขึ้น
เพราะว่าเอาไปลูบหัน มันก็ติด
เพื่อให้บุคคลที่เดินทางไปมาได้อิ่มหนำสำราญ บูชาบาทใด ดอกไม้ธูปเทียนตามคณะกรรมการ หรือว่าผู้ใดที่บูชาตั้งแต่ผ่าไตร ก็ได้หรือว่าสิบูชาเป็นชุดนำเพิ่น เอ่อที่ชุดใหญ่ชุดหาใจ ดอกไม้ถูกเทียนทอง
แต่
เพราะว่าเขาสิบูชาใจดอกไม้ถูกเทียนทองชุดละยี่สิบบาทชุดใหญ่ก็ร้อยโลกที่ไม่หันละอ่าพอเพิ่นปิดไปแล้วปั๊บก็สิเป็นของอยู่คู่แผ่นดินคู่บ้านคู่เมืองชื่อเสียงของเฮาก็สิฝากฝังไว้หันตลอดแม้กระทั่งลูกหลานเฮาก็สิได้จารึกไว้ตลอดว่าโอ้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเฮาพุ่นได้ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นได้สร้างน้ำเพิ่นอ่าของสำคัญสำคัญ พวกเฮารักษาบ่ได้แต่ว่าปู่ย่าเฮารักษาได้เพิ่นเอาไปฝากไว้ อยู่ในพระพุทธศาสนาในวัดบ้านดอนดอกไม้อยู่ใจกลางโบสถ์เลย
กินใส่ล่ะ
กินบุรีเครื่องครับก็พอแล้ว
คุณน่ะ
โอ้ย
ป้าจังสิบ่กินไว้อิ่ม
กูจับมันก็พอแล้ว
คุณน่ะมีหอดผัก พี่ พี่โตนยาคู่เด้บ่ได้กินน้ำ <laughs> ยาคู่ น้ำกับปุ่นไปตาแซ่บตาแซ่บเด้
คือเก่าได้บาทนี่แซ่บได้
<laughs>
กูจับกูจับ บ่เอาแล้วตักเอาแล้วกันนี้ให้ดีมันสิ จะเอาหลายเด้อ
พ่อใหญ่เอาบ่สิหวดไปให้พ่อใหญ่ <laughs> แล้วแกงหัวล่ะ
บ่กินซอยกันเด้
แซ่บ
น้ำคนละแนวน้ำคนละแนว
ตอนนั้นมันน้ำเงี้ยว <laughs> กินสองคนกับ
ใช้คนร่างนั้นยุค